ครั้งนี้จะพาไปย่านที่ล่ำลือกันว่าผีดุมาก ที่วัด ศาลาคืน ย่านฝั่งธนเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร แต่ ไม่ได้พาไปหาผี ไม่ได้พาไปพิสูจน์ แต่พาไปดูพระ ที่ แตกต่างจากที่อื่นๆ พูดง่ายๆว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ก็ใช่ว่าจะไม่มี สิ่งที่เราไม่คุ้นหูไม่ชินตา ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย วัดศาลาคืน มีพระ ประธานประจำพระอุโบสถ ที่แตกต่างจากที่อื่นๆ เวลาเราไปวัดเราก็จะเห็นพุทธรูปปางสำคัญที่หล่อขึ้นสร้างขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเพื่อรำลึกถึงพระพุทธคุณว่าพุทธองค์นั้นประสบพบเจออะไรมา เพื่อให้เรานั้นได้กรองได้กลั่นความคิดแล้วก็ได้ข้อคิดในการกราบพระแต่ละครั้ง ที่เราเห็นส่วนมากก็จะเป็นพระปางมารวิชัย ปางลีลา ปางปฐมเทศนา ปางถวายเนตร ปางห้ามญาติ ปางห้ามสมุทร บางครั้งก็พบในอิริยาบถนอนตะแคงขวา ปางโปรดอสุรินราหู ปางไสยญาติ บางวัดก็จะมีปางอุ้มบาท ปางปาเลไล ปาง สมาธิหรือปางตรัสรู้ ปางรำพึง ปางนาคปรก อันนี้ที่เราเห็นกันทั่วไปทราบกันอยู่ทั่วไป แต่ครั้งนี้เป็นพุทธรูป ที่มีสี่เข่า ภาษาพระเรียกว่า สี่พระเพลา เฮ้ย เอาง่ายๆก็คือมีสี่เข่า สี่เท้า มีด้วยเหรอ พุทธรูป ที่จะมีสี่เข่า สี่เท้า ประจำพระอุโบสถ ก้อนคำถาม ข้อคิดต่างๆ มันไหลขึ้นมา เพื่อต้องการอยากจะทราบว่ามีจริงหรือเปล่า พอเข้าไปในพระอุโบสถตะลึงครับ เป็นพุทธรูปที่งดงามอลาม อยู่ในพระอุโบสถ มีสี่เข่า มีสี่เท้า ช่างเขาเจตนา หรือว่าพระเขาเจตนา ในการสร้างแบบนี้ หรือว่าหลงหลงลืมลืม พระมาโปรด พระคุณเจ้าท่านอธิบายให้ฟังว่า สาเหตุที่มีสี่เข่า คล้ายกับเป็นปริศนาธรรม ที่จะบอกเรา ให้รู้ว่า ชีวิตนั้น ต้องมีรากฐานที่สำคัญ ต้นไม้ที่งอกงามได้ เพราะมีรากแก้ว รากฝอยที่ ลึกแล้วก็ แผ่กว้าง ตึกที่จะสูงเด่นได้ก็ต้องมีรากฐานที่มั่นคงชีวิตของพระพุทธศาสนาหรือชีวิตของคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน ต้องมีรากชีวิตที่แข็งแรงจึงจะเจริญงอกงามได้คือถ้าคนเข้าใจความจริงเข้าใจธรรมชาติ พื้นฐานของชีวิตก็จะเจริญงอกงามสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคมองอุปสรรคเป็นขั้นบันไดเพื่อให้ตัวเองนั้นเดินขึ้นไปเรื่อยๆสี่เข่าก็คือหลักความจริง ในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า คือหลักอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้ารู้แก้แล้วก็หาช่องในการเดินได้ เป็นไปตามหลักความจริง ไม่ปรุงแต่งมากชีวิตก็จะสามารถ พ้น สิ่งที่เรากำลัง เจอพายุชีวิต ก็จะผ่านไป แปลกดีนะครับว่า ไม่นึกไม่ฝันว่า พระ ความคิดของคนยุคก่อน จะซ่อนปริศนาในองค์พระไว้ในเข่า มีเวลามีโอกาส ย่านฝั่งธน วัด ศาลาคืนเข้าไปในพระอุโบสถไปกราบพระประธาน ไปชมความจริง ที่เป็นปริศนาธรรม หลวงพ่อสี่เข่าแต่สิ่งที่ผมเห็นคนพากันไปกราบคือไปขอศีลขอพร ให้หายจากโรคภัยไข้เก็บเข่าที่ปวด ขาที่เก็บสุขภาพที่ไม่ดีให้หายให้มั่นคง ให้สามารถสร้างอาชีพการงาน เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าสั่นคลอน ใครไปจะเอาความคิดตรงไหนจะไประลึกถึงไหนก็แล้วแต่สิทธิ์แต่ละบุคคลแต่มีโอกาสอย่าลืมสร้างโอกาสไปกราบ หลวงพ่อสี่เข่าวัดศาลาคืนกรุงเทพมหานครอย่าลืม